พอเราเห็นนักเรียนเราจะไม่ท้อ เมื่อเห็นเด็ก เขามีความอยากรู้อยากเรียนอยากทำตัวนี้คือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ครูลุกขึ้นมาแล้วก็ เดินต่อค่ะ หัวใจหลักของการทำงานของครูกล่อมจิตคือนักเรียนค่ะ
เป็นเวลากว่า 28 ปี ที่ครูกล่อมจิต ดอนภิรมย์ ครูโรงเรียนกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจในการสร้างห้องเรียนที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาให้กับนักเรียน เพราะเด็กแต่ละคนมีความถนัดและความชอบที่แตกต่างกัน ครูจึงให้เวลาและเต็มที่กับการพาศิษย์ทุกคนให้ค้นพบศักยภาพของตัวเอง
ให้เขาได้ค้นพบตนเองนะคะว่าเขามีความถนัดอะไรและมีความสุขกับการทำอะไร
นอกจากเป็นผู้สร้างการศึกษาให้กับนักเรียนแล้ว ครูกล่อมจิตยังสร้างคุณูปการในการพัฒนาพื้นที่ชุมชนอีกมากมาย ด้วยปณิธานที่ตั้งใจไว้ว่าจะกลับไปพัฒนาแผ่นดินเกิด ด้วยยึดหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ทำให้ครูกล่อมจิตเป็นที่รักของชุมชน การปลูกฝังเด็กๆในการอนุรักษ์สร้างความสมบูรณ์ต่อต้นน้ำ ป่าไม้ สร้างเศรษฐกิจให้ชุมชนและครอบครัวของนักเรียนในพื้นที่ให้มีความยั่งยืน
การทำกิจกรรมออกภายนอกสู่ชุมชนนะครับผมก็จะเป็นการไปซ่อมแซมฝายไปสร้างฝายรวมถึงการไปเก็บรวบรวมข้อมูลของป่าดงนามนครับเพื่อนำข้อมูลเหล่านี้มาทำให้เกิดประโยชน์ต่อไปครับผม
นะที่ทำโครงการแล้วก็เริ่มเรียนรู้ใช้นวัตกรรมตรงนี้ ปรากฏว่าป่าตรงนั้นจากแห้งแล้งจากถูกทำลาย กลับกลายเป็นแหล่งอาหารของชุมชน นอกจากเด็กเราจะได้ ทำงานด้านจิตอาสาได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของป่าของเห็ดของแมลง ชุมชนก็เห็นด้วยกับเด็กนะคะมาร่วมกันทำฝายมาร่วมกันปลูกไม้ปลูกต้นไม้นะคะเป็นโปรเจกต์ที่น่าภาคภูมิใจ
ไม่เพียงแต่เป็นครูที่มีความรู้ทางด้านวิชาการ ครูกล่อมจิตยังเป็นครูที่มีใจพร้อมในการทุ่มเทเพื่อศิษย์ในทุกด้าน เป็นเพื่อน เป็นทั้งแม่ให้กับนักเรียนในการให้คำปรึกษา และยื่นมือช่วยเหลือศิษย์ให้มีโอกาสและอนาคตที่ดีขึ้นได้
ช่วงนั้นชีวิตมีปัญหา เรารู้สึกว่าชีวิตมันมืดไปหมดทุกด้าน พอครูทราบครูก็ไปรับมาดูแลชี้นำทางชีวิตใหม่ รู้สึกว่าเรายังมีอีกคนหนึ่งที่เขายังคาดหวังที่จะเห็นเราประสบความสำเร็จเนี่ยครับ
ก็คือเหมือนว่าเราเนี่ยเป็นลำแพลำเรือ ว่าเรายินดีที่จะให้เด็กทุกคนขี่หลัง ปีนขึ้นมานั่งแล้วก็พาข้ามไปยังอีกฝั่งที่เขาปลอดภัย
ครูกล่อมจิตนะครับ ท่านก็จะให้คำปรึกษาชี้แนะเรื่องทักษะการใช้ชีวิตวินัยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตต่างๆนะครับ
คุณครูกล่อมจิตครับเป็นแรงกล้าแรงผลักดันที่ทำให้ศิษย์นะครับอยากอุทิศชีวิตให้กับสังคมครับ
ครูได้ ให้สิ่งต่างๆให้โอกาสให้ความรู้ให้ สิ่งดีๆต่อชุมชน
คุณครูคือผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มีโอกาสทางการศึกษา คุณครูคือนางฟ้ากลางภัยในใจของชุมชนของพวกเราครับ
คือรักแบบไม่มีเงื่อนไขชีรักทุกคนแล้วก็รักทั้งครอบครัวรักทั้งลูกศิษย์และก็รักที่จะเป็นครูจนถึงทุกวันนี้ครับอาจารย์ครับ
ท่านเป็นครู ท่านก็คือครูผู้สร้างศิษย์ หญิงแกร่งผู้นำทางชีวิตใครอีกหลายๆคนค่ะ
และนี่คือครูผู้แน่วแน่ในการสร้างโอกาสให้แก่ศิษย์ คือครูผู้แน่วแน่ในการสร้างคุณให้บ้านเกิดและผืนแผ่นดิน ด้วยปณิธานของการเป็นครู